สวัสดีอีกแล้วกระท่านผู้ชมที่น่ารักนับแต่ทุกท่าน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วนะ เป็นแนวทาง สิบหก กรกฎาคม ก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วยนะ ใบนี้ก็เป็นแนวทางล่าง ต้ย เอ็ม จี แบ่งปันนะท่าน ก็แบ่งปันตัวเดียว แบ่งปันตัวเดียวสามนะ แบ่งปันตัวเดียวสาม แล้วก็แบ่งปันคู่ห้าสาม หกสาม เจ็ดสาม แปดสาม แบ่งปันตัวเดียวสาม แล้วก็จับคู่ห้าสาม หกสาม เจ็ดสาม แปดสามนะ ต้อย เอ็ม จี เจ้าของข้อมูล ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทางที่แบ่งปันนะ ต่อไปครับใบนี้ใบหนาดนะท่านใบหนาด ก็ แบ่งปันแนวทาง ครบโบน เป็ดตัวนะท่าน ดับสองกับห้า ก็เหลือศูนย์ ก็เหลือศูนย์เหลือหนึ่ง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้านะ ก็ดับไปสองกับห้านะดับสองดับห้า ดับสองดับห้าดับสองตัว ก็เหลือศูนย์หนึ่ง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า ก็เหลือเป็ดตัวเป็นทานใบหนาด ไปต่อกันเลยท่านผู้ชมใบนี้ครับนะ ใบนี้สิบหน่วยบนเอ็กตะ ส่วนนี้ก็เป็น แนวทางที่แล้วนะ สรุปแล้วก็ ผ่านนะท่านผ่าน สองตัวนะท่านแนวทางสิบหน่อยนะ แนวทางที่แล้วก็ แบ่งปัน สาม สอง สามสองผ่านสามนะผ่านสาม แนวทางใหม่นี้ครับ ก็แบ่งปัน แบ่งปันสองแบ่งปันหนึ่งสองหนึ่งนะท่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสองและก็หนึ่ง ดึงสองดึงสองหน่วยบนนะหน่วยบนเนาะ ก็ขอบคุณมากครับ ต่อไปครับท่านผู้ชม ใบนี้ครับเมืองกาญแนวทาง สิบหน่วยบนล่างชูนห้าสุด อดีตก็มีผ่านมีหลุดนะมีหลุดนะเจ็ดเก้าหกศูนย์สามหลุด เจ็ดเก้าห้าเก้าแปดหลุดนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันอีกแล้วนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน สาม แบ่งปันสามหกเก้านะสามหกเก้า แบ่งปันสามแบ่งปันหกแบ่งปันเก้านะ ก็เป็นแนวทาง อีกหนึ่งใบนะ เมืองกาญเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ครับนะ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางหลักร้อยแบบสามตัว ส่วนนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วนะ สรุปแล้วก็ผ่านนะ สรุปแล้วก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน อีกแล้วนะ แบ่งปัน สาม แบ่งปันสี่แบ่งปันห้า แบ่งปันสามสี่ห้านะ แบ่งปัน สามตัวเป็นแนวทางแนวทางที่แล้วก็ สามสี่ห้าพันห้า แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสามสี่ห้าเช่นกัน ขอบคุณแนวทางนะ ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ครับ สองตัวล่าง สูตรใหม่ เจ้าของแนวทางก็แบ่งปัน สามสอง สามเก้า สามหกสามแปด หกแปด หกสามหกสองหกเก้านะ ก็แบ่งปันเป็ดคู่นะท่านแบ่งปันเป็ดคู่นะ แบ่งปันเป็ดคู่เป็นแนวทางสองตัวล่าง ก็ขอบคุณอย่างมากครับท่านผู้ชม ต่อไปครับใบนี้นะใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วเนาะ สองท่านนี้นะท่าน นาคิโนะกับท่าน ล่างสี่ตัวจับคู่นะ รวมชูนะท่านรวมชูน ใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วนะสรุปแล้วก็ผ่านเก้านะ ผ่านเก้า เป็ดเก้านะเป็ดเก้าผ่านเก้านะ ในท่านใหม่นี้ครับเจ้าของข้อมูลก็แบ่งปันอีกแล้ว สองเจ้านี้นาคิโนกับท่าน ล่างสี่ตัวนะท่านล่างสี่ตัวหนึ่งสองห้าเก้า นาคิโนสองสามสี่ห้าหก สองท่านนี้โชนนะ โชนสองโชนห้านะ โชนสองแล้วก็โชนห้าโชนสองตัวนะ ก็ ขอบคุณมากเลย สองท่านรวมชนล่าง สองกับห้าก็ขอบคุณอย่างมากเลย ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ครับมหาโชติ เบ่งปานทันดับบน ก็แบ่งปันดับ ดับหนึ่งหลักร้อยนะ ดับหนึ่งหลักสิบ ดับห้าหลักสิบ ดับหกหลักหน่วยนะ ก็ดับ ดับสามตัวนะท่าน ดับหลักสามตัว ท่านมหาโชติเจ้าของข้อมูล ต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ครับ ก็แบ่งปันแนวทานบนตัวเดียวนะ แบ่งปันแนวทานบนตัวเดียว แนวทานใหม่นี้ครับก็แบ่งปันสี่ตัวเดียวนะแบ่งปันสี่ตัวเดียวนะ แนวทางที่แล้วแบ่งปันห้า แนวทางห้าศูนย์สี่ก็แบ่งปันสี่ห้าเก้าสามแบ่งปันสาม หกเก้าศูนย์แบ่งปันเก้านะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสี่ตัวเดียวครับท่าน แบ่งปันสี่ตัวเดียวเป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณอย่างมากครับในทันที่แล้วก็ผ่านนะท่าน ผ่านห้า ผ่านห้า หลักร้อยนะ ไปต่อกันครับ ท่านผู้ชมใบนี้ รวมชุดสองตัวล่าง ชุมแพใบดาม แล้วก็อีก สองแนวทางนะ ก็เป็นแนวทางรวมของชุมแพจับคู่ ก็ แบ่งปันแปด แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าหนึ่งเก้าสองนะ แปดหนึ่งแปดสองเก้าหนึ่งเก้าสองนะ การแปดสองเก้าสองการแปดสองเก้าสอง เน้นเก้าเน้นแปดสองเก้าสอง ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางครบโบนนะ ใบนี้ก็เป็นแนวทางครบโบน เจ็ดตัวนะ สองเถียวชุน ก็แบ่งปันครบสองสี่หก แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สองสี่หกแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ก็แบ่งปันเจ็ดตัวเป็นแนวทางครบโบน ก็ขอบคุณมากครับนะ ก็ สองสี่หกแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ก็แบ่งปันคู่ห้าตัวแล้วก็ขี้สองตัวนะขี้สองตัว คู่ห้าตัวนะ ไปต่อกันเลยใบนี้ครับท่าน ใบนี้ก็ แนวทางเด่นล่าง แบบสองตัวนะ แนวทางที่ประพันธ์มาก็สรุปแล้วพัน แนวทางที่แล้วก็แบ่งปัน เก้าศูนย์เก้าศูนย์พันเก้านะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสี่ แบ่งปันสี่แบ่งปันห้านะ แบ่งปันสองตัว แนวทางที่แล้วก็ผ่านเก้านะ ก็ขอบคุณอย่างมากครับข้อมูล ที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจด้วยนะ กลมกินุษนะท่านเจ้าของข้อมูล ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง จับคู่นะท่านสองแถวจับคู่นะ ส่วนนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วเนาะสี่สองก็ผ่าน สามหนึ่งก็ผ่าน แปดเก้าก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันอีกแล้วนะ ก็แบ่งปันหกเก็บจับชุดกับสองสามแบ่งปันคู่หกสอง หกสามเจ็ดสองเจ็ดสามนะท่านแบ่งปันสี่ชุด เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากครับนะสำหรับข้อมูลที่ แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ต่อไปครับใบนี้คนบนฟ้า แบ่งปันทันหลักร้อยเป็ดตัว ท่านก็แบ่งปันหก แบ่งปันหกแบ่งปันห้าแบ่งปันสองแบ่งปันเจ็ดแบ่งปันหนึ่ง แบ่งปันสามแบ่งปันแปดแบ่งปันเก้านะ ก็แบ่งปันแปดตัวแนวทางหลักร้อย ก็ขอบคุณจริงๆเลยข้อมูลนะ ถ้าผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเนาะ เป็นกำลังเจอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ใบนี้ก็เป็นแนวทางหลักร้อยคนบนฟ้า ต่อไปครับใบนี้นะ กลมกินุษ ก็แบ่งปันแนวทาง ล่างเน้นหน่อย แบบสามตัวครับท่าน อดีตก็ถือว่าผ่านนะท่านอดีตก็ผ่านนะ แนวทางที่แล้วก็ เบ่งปันสอง สี่แปดก็ผ่านนะ แนวทางที่แล้วก็ผ่านแปดนะผ่านแปดสิบ ล่าง แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันสอง เบ่งปันสี่เบ่งปันแปดนะ แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันสอง สี่แปด แบ่งปันสามตัวแนวทางล่าง เน้นหน่อยนะเน้นหน่อย ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ไปต่อกันเลยใบนี้ครับท่านผู้ชม ใบนี้ก็เป็นแนวทางคู่ตดโบนเด่นนะท่านท่านนี้ก็แบ่งปัน เก้าชุดนะ ก็แบ่งปันคู่ศูนย์ห้า ศูนย์หก สองสาม สองเก้า สี่แปด ห้าเจ็ด ห้าแปด หกเจ็ด หกแปดนะ ก็แบ่งปันรวมเก้าชุดคู่ตดโบนท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอีกหนึ่งแนวทางด้วย ไปต่อกันเลยใบนี้ครับนะ ใบนี้ก็แบ่งปันสามชุดสามตัวนะ ท่านนี้ก็แบ่งปันอีกหนึ่งแนวทาง ศูนย์เป็กหนึ่ง ศูนย์เป็กเก้า ศูนย์เป็กสี่นะท่าน ก็แบ่งปันสามชุดนะเป็นแนวทาง ศูนย์เป็กหนึ่ง ศูนย์เป็กเก้า ศูนย์เป็กสี่ ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ สามตัวโต๊ด สามตัวโต๊ดนะท่าน ก็แบ่งปันในท่านครบโบน และก็คู่ตดโบนจับชุดนะท่านนะสามตัวโต๊ดนะท่าน ก็ แบ่งปัน หนึ่งห้าเจ็ดนะ หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งสี่แปด ห้าสี่แปด ห้าเจ็ดแปด ห้าแปดเก้า สี่ห้าเจ็ด สี่เจ็ดแปด สี่แปดเก้า และก็ห้าเจ็ดเก้านะ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยรวมเก้าชุดนะท่านสามตัวตด ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปันนะ สามเจ้ารวมชุดสามตัวตดไปต่อกันเลยใบนี้ครับท่านผู้ชม ใบนี้ก็แนวทางที่แล้วนะกลมกินุษ วิ่งล่างสองใบ สรุปแล้วก็ สรุปแล้วก็ผ่านนะท่านผ่าน ฝั่งซ้ายมือนะ ก็ผ่านแปดนะผ่านแปด ส่วนคู่ก็หลุดนะ ก็ฝั่งขวามือก็หลุดนะท่านหลุดนะ ส่วนคู่สองตัวก็เฉียดไปแปดสองนะท่าน กลมกินุษเจ้าของข้อมูล แนวทางใหม่นี่ครับ เราไปชมกันเลยนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน วิ่งล่างฝั่งซ้ายก็แบ่งปันห้า ฝั่งขวาแบ่งปันสี่ วิ่งล่างห้ากับสี่ ท่านกลมกินุษเนาะเจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปัน ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะ เป็นกำลังใจกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ไปต่อกันครับใบนี้ ครับนะ ท่านนี้ก็แบ่งปันสี่ชุดสามตัวอีกหนึ่งใบเนาะ ท่านก็แบ่งปัน สองหนึ่งสองสาม หนึ่งสองห้า หนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าแปด หนึ่งสองสามหนึ่งสองห้าหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งเก้าแปดสี่ชุดนะ แบ่งปันสี่ชุดเป็นแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ล่างแบบสองตัว แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ ก็แนวทางใหม่นี่ก็ แบ่งปันอีกแล้วนะ ก็แบ่งปันสี่ แบ่งปันสาม แบ่งปันสี่แล้วก็สามนะ แบ่งปันสองตัวแนวทาง สิบหน่วยล่างนะ แนวทางที่แล้วก็ผ่านแปดนะ แปดเจ็ดผ่านแปด ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ครับนะ ใบนี้ก็เป็นแนวทางสิบหน่วยล่าง สองเทียวนะ เทียวที่หนึ่งเทียวที่สองสิบหน่วยล่างใบเอ็น สรุปแล้ว อดีตผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน ฝั่งซ้าย หนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งสี่ศูนย์นะ ฝั่งขวาหนึ่งสองสี่โชนนะ ชนหนึ่งชน สี่นะท่าน ชนหนึ่งแล้วก็ชนสี่ ตัวต่างก็คือ สองศูนย์นะ ก็ขอบคุณอย่างมากครับท่าน ก็แบ่งปันเนาะ ก็แบ่งปันโชนที่หนึ่งกับสี่นะ ตัวต่างจับคู่ก็สองศูนย์ศูนย์สองนะ ศูนย์สองสองศูนย์ ขอบคุณจริงๆเลยข้อมูลที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจไปต่อกันเลยใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันนะท่านดับหน่วยบนนะท่าน เดี๋ยวท่านที่แล้วก็ดับหกนะดับหกตัวเดียว เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ ดับศูนย์นะดับตัวเดียวศูนย์นะ เดี๋ยวท่านที่แล้วก็ผ่านนะท่านเดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันดับศูนย์ตัวเดียวนะ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วทันใจนะ ดับศูนย์นะดับหน่วยบนเนาะ ก็ขอบคุณอย่างมากครับท่าน ท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะเราก็เจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ คลิปต่อไปนะ คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม